สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ มาเจอกันต่อครับ ต่อไปเกี่ยวกับ เอาความยาวเชือกมาวัด ถ้ามีเชือกอยู่3เส้นครับนี่เชือกยาวเท่านี้ แล้วมาต่อกันเนาะแต่ว่ามันยาวเท่านั้นไหม ไม่เพราะว่าอะไรเพราะมันมีปมด้วยครับปม1/8ทีนี้ครับมีเชือก3เส้นครับ เอาเชือก3เส้นมาต่อปุ๊บแล้วก็มีปมโอเคไหมเชือก3เส้นต่อ เพราะฉะนั้นมันเสียไป ปมละ1/8โอเคไหมครับ ทีนี้เชือก3เส้นต่อกันเนี่ยมันจะมีกี่ปมครับ ใครตอบ3ปมหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับเชือก3เส้นจะมีแค่กี่ปมครับ เนี่ย มีแค่2ปมนะครับเพราะฉะนั้นเสียแค่2ปมนะ อย่าเผลอลบไป3ปมนะครับโอเคไหมรอยต่อเนี่ยมีแค่2ปมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาเชือกทั้ง3เส้นมาบวกกันนั่นเองเทคนิคแรกของพี่เก่งเราจำได้ไหม ก็คือ6 1/5เนี่ยแยกล่างเป็น6บวก1/5เลยโอเคไหมครับน้องจำที่พี่เก่งบอกได้เนาะเทคนิคลัด อันนี้ก็บวก12บวก1/2อันนี้ก็บวก4บวก3/5โอเคไหมครับ แล้วก็ลบตรงนี้เป็นปมทิ้งไป ปมก็มีแค่2ปมโอเคไหมครับ นะสบายมากเลยเนี่ยพอแยกล่างเป็นก็บวกเลขสบายแล้ว นะครับจากนั้นน้องก็แค่ทำไมครับ เอาเลขข้างหน้ามา บวกกันได้เลยโอเคนะครับ ก็เป็น22โอเคไหม6บวก4ได้10เวลาน้องบวกให้ลงท้ายได้10ก่อนแล้วจะง่ายนะครับ6ไปบวก4ก่อนได้10อย่างนี้นะครับมัน22มาตรงนี้ก็ทำให้น้อยลงหน่อยก็ได้ครับ1/3เอ้ย1/5ครับบวก3/5ก็ได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้4/5นะครับ บวก1/2ลบ1/8ลบ1/8ลบลบเป็นบวกหรือเปล่าอันนี้ จริงๆมันเป็นบวกอยู่แต่ว่ายังติดลบนะครับอันนี้ไม่ใช่ลบลบเป็นบวกนะ ลบ1/8ลบ1/8บวกกันแต่ยังติดลบครับ กลายเป็นลบ2/8ครับโอเคนะ ที่เหลือก็สบายแล้ว ตัดทอนหน่อยก็ได้ครับตัดทอนก็เหลือ1/4โอเคไหมครับ คอรนอเป็นเท่าไหร่ เทคนิคลัดหาคอรนอน้องจำที่พี่เก่งบอกได้เนาะ2มันหาร4ลงตัวไหม ลงเพราะฉะนั้นเราก็ตัดเลข2ทิ้งได้เลยครับ เอาแค่เลข5กับเลข4มาหาคอรนอพอจบ คราวนี้5กับ4ครับคอรนอก็เป็นเท่าไหร่20โอเคไหมทำตัวส่วนให้กลายเป็นเลข20ได้เลย4/5ครับ คูณอะไรครับเลขที่ออก คูณ4เข้าไปเป็น16ส่วน20บวก อันนี้ก็คูณอะไรเข้าไป คูณ10เข้าไปเป็น10ส่วน20แล้วก็ลบคูณอะไรเข้าไปครับ5ส่วน20ใช่ไหม เนี่ยชิลมากเลยสบายสบายเลย มา ท่านก็ลุยเลยครับบวกสบายสบาย ลบกันก่อน10ลบ5ได้5ก็เป็น21ส่วน20เนาะ ตรงนี้ถ้าเป็นจำนวนคละเนาะ ก็เป็น1บวก1ส่วน20ก็เป็น23บวก1ส่วน20จบ รวมร่างกันครับก็เป็นอะไรครับ23เศษ1ส่วน20โอเคไหม นะสบายมากเลยครับข้อนี้ โอเคนะไม่ยากครับชิวๆเลยโอเคนะครับ นะ แล้วก็พบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับโอเคครับ สวัสดีครับผม